ฮัลโหล วันนี้เราจะมาทำไก่ต้มโค้ก ส่วนผสมก็จะมีอยู่ 3 อย่าง มีโค้ก มีไก่ แล้วก็เกลือ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า ขั้นแรก โค้กรสธรรมดา original and แล้วก็ไก่ ไก่ที่เราใช้ก็คือไก่สะโพกไก่ เริ่มจากเอาไก่ใส่หม้อก่อน ไก่ที่ได้นี่เราล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วแต่บางคนจะเอาส่วนไหนต้มก็ได้ ใช้ได้หมด วันนี้เราเลือกเป็นสะโพกไก่ แต่ขาไก่ก็ต้มอร่อยนะ แทะกระดูกสนุกดี แล้วพอเราได้ไก่แล้วใช่ไหม แต่นี่เราจะรู้ได้ไงเราใส่อะไรเท่าไหร่ เราจะใส่โค้กในปริมาณไหน เราจะดูก่อน ใส่เกลือเข้าไป โรยเกลือเข้าไป ให้หมดเลย 2 ช้อนชา เสร็จแล้ว เราเทโค้กเข้าไป ให้โค้กเนี่ย ให้มันท่วมไก่ อันนี้เราทำอ่ะ เราจะทำพอได้ไก่ต้มโค้กแล้วเราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดที่จะทำดูให้มันท่วมไก่ ให้ไก่มันท่วมไก่ ให้มันลอยขึ้นมานิดนึง ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไฟ เปิดไฟ เราจะต้มทั้งหมด เราจะต้มจากธรรมดาจนเดือด เดือดประมาณ 5 นาที มาก ก็ประมาณอีก 30 นาที รวมเป็นแล้วเมนูนี้ 35 นาที งั้นเดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้มกันดีกว่า ขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำจิ้ม ในนี้เราก็จะมีพริกสับ พริกแดงสับ พริกสดสับ มีกระเทียมสับนะคะ ใส่กระเทียมสับ แล้วก็ต้นขึ้นฉ่ายฝรั่งหรือตั้งโอสับเข้าไป เพราะที่นี่มันวันนี้ไม่มีหอมผักชี <laughs> ก็ใส่ขึ้นฉ่ายสับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศสับเข้าไป ผสม ผสม ทุกอย่างผสมให้เข้ากัน เครื่องปรุงรสก็จะมีมะนาว บีบมะนาวเข้าไป บีบมะนาว บีบมะนาว บีบมะนาวเสร็จแล้ว ตามด้วยน้ำตาล เราจะลองใส่น้ำตาล 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือ เกลือเราคือเราไม่ต้องทำเค็มมาก เพราะว่าเรากลัวไก่ต้มโค้กเค็ม ประมาณครึ่งช้อนชา ใส่เข้าไปรวมกัน แล้วก็ใส่น้ำต้มสุก แต่ใส่ไม่ต้องเยอะ ใส่ให้พอเรารู้ว่าในปริมาณน้ำโอเค ตอนนี้ก็มาชิมกันว่ามันจะเป็นยังไง ทำไมไม่ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาก็ได้ แต่ว่าบ้านนี้ แฟนเขาไม่กินน้ำปลา ฝรั่งไม่กินน้ำปลานะคะ อันนี้เราทำให้ฝรั่งกินด้วย มาชิมว่าต้องเพิ่มอะไรอีกใช้ได้ละ แล้วแต่คนชอบนะ อันเนี้ยน้ำจิ้มอ่ะ บางคนก็ชอบออกหวาน บางคนก็ชอบออกเปรี้ยว หรือว่าบางคนก็ชอบออกเค็ม ตอนนี้เรามาดูหม้อต้มกันดีกว่า เดือดใหญ่เลย อันนี้เราเบาไฟลงมาแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็ตั้งเดือดไปอีก 30 นาที ทั้งหมดเป็น 35 นาที แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง อ้าว ได้เวลาแล้วจ้า 30 นาที เรามาปิดแก๊สปิดไฟกันก่อนเลย ได้แล้วค่ะ เมนูไก่ต้มโค้กง่ายๆ ด้วยวัตถุดิบง่ายๆ งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า ชิมไก่ก่อน ไก่จะออกหวานโค้ก ไม่เค็ม ออกหวานหวาน พอดีเราทำน้ำจิ้มเปรี้ยว เข้ากัน เมนูนี้ถือว่าผ่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย